Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็ จากกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้ตัวละครตัวใหม่มานะครับ นั่นคือใครหรือครับ ก็คือนี่ครับผม เตงฮองครับผมเตงงองเตหุยเตงฮองนะครับ ต้องการเรียกใช้สองแสนนะยืนยันสิจ๊ะโอ้โหแล้วตังค์ผมจะพอไหมเนี่ยสี่ล้าน เต็งฮองครับผมเอาล่ะเต็งฮองน้องปลาหมึกของเรานะครับ ใส่ชุดว่ายน้ำนมไม่มีเนี่ยนะครับหน้าตาก็ เหมือนไอ้เคียตุ๊กตานะครับ มีปลาหมึกด้วยนะครับ ฉันฉลาดขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน
私には任せないわ。
สั่งการศึกทาง
本当に
งี่เง่าจริงให้ตายสิ
バー楽しい。
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูครับว่า เธอดูตลกตลกเนี้ยนะครับ เธอทำอะไรได้บ้าง เบื่อจริงๆเลยอยู่ข้างหลังสุดเนี่ย นะครับร้อยกว่าตัวโห ตัวละครบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับ เกม เยอะเกินไปหรือเปล่า มาเร็วเกินครับ อัพตัวไม่ทันครับ ใครอัพสุดหมดทุกตัวนี่แม่งเทพเจ้าครับนะ แม่งต้องเป็น จี เอ็ม แน่เลยครับ มาครับผมเต็งฮองครับอ้าวเรามาดูครับผมตอนนี้ผมได้เศษ ยี่สิบห้า อันเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมเล่นไปแค่ สาม ครั้งเองนะครับ เศษมา ยี่สิบห้า อัน ก็จากเดิมมันมันเอ่อห้าสิบนะครับ ก็เลยมา ยี่สิบห้า นะครับ เอ๊ะห้าสิบป่ะวะสามดาวมันต้อง แปดสิบสิเนาะเออนะครับผมก็เลยมา ยี่สิบห้า เพราะมัน หนึ่งร้อยห้า นะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ รอบละ สามสิบห้า เฮ้ย น่ารักดีว่ะ ตัวรูปนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ตัวนี้น่ารักครับ
愚か者ども、
เพิ่มสิ
お仕置きの時間よ。
เออเฮ้ยไม่มีปลาหมึกสามตัว
世の中の人間、愚かなお前、バカバカバカ。
เออ
愚か者とは話さない。
เฮ้ยท่าเยอะแสดงว่าต้องมี skill เยอะครับ
愚か者は死んで、愚か者ども、
อ่านี่คือท่าเดินของเธอนะครับ
お仕置きの時間よ。
เอาล่ะ เอาไปดูคุณสมบัติดีกว่าครับ ผมเป็นสาย เอ จี ไอ ด้วยนะครับ อ่าไปเล่นไปนะครับ ผมชอบสาย เอ จี ไอ หูพลังโจมตีทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ครับ โจมตีเยอะนะครับ พี เค โอ เค ครับ ป้องกันไม่ค่อยมีกำจัดบอสก็ไม่ค่อยได้ พลังช่วยเหลือก็ไม่ค่อยช่วยใครครับ ผจญภัยไม่ต้องพูดถึงครับ เขาบอกว่าไงเนี่ย แนวหลังนะครับ ตัวทำ damage อ๋อ สร้าง damage ให้กับแนวหลังฝ่ายศัตรู อ๋อ แนวหลังตีแนวหลังเอามันเลยในมึงผีโดนแน่นะครับ ก็เกิดมาพร้อมกับ Strength สามจุดหก ครับ A Int อีก สี่จุดสอง แล้วก็ เอ จี ไอ ห้าจุดหก เอ จี ไอ เยอะนะครับ แต่เลือดน้อย แต่ก็อย่างว่าครับอยู่แนวหลังนะครับ แล้วก็น่าจะโจมตีด้วย พลังเวทนะครับ อ่ะ อยากนั้นเลยครับ อัพขั้นดีกว่าครับ ไม่รู้จะถึงขั้นไหน ก็เอาม่วงไว้ก่อนแล้วกันครับผม นะครับ เอ้ย ผมก็ลืมอัพเลเวลว่ะ อัพเลเวลก่อนก็ได้อ่ะ จื๋ยจื๋ย หมดตัวกันพอดีกูเหลือสิบห้าอันเวรกรรม <laughs> โอเคครับ ไม่รู้ละปลาหมึกความเร็วสูง skill ใหม่ อ้าวเอาม่วงก่อนแล้วกันนะครับยังไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหน เอาเชี่ยติด เวรกรรม ติดอะไร iPad ปะโท ก็อ่ะ iPad ก็ iPad ครับผมยอมไปควานหาให้นะครับ iPad จ้ะ มาสิจ้ะสิบสี่ มาสิจ้ะ สิบแปดยังไม่มาครับ เออ iPad จ้ะ ออกมาสิจ้ะสิบเก้าแล้วครับ หามาให้ครับผม ไม่รู้จะติด iPad อีกว่าอาได้ละ โอเคครับหมดไปเยอะเหมือนกันครับ <laughs> โอเคได้ iPad พัฒนาครับจื๋ย อ้าวโอเคตอนนี้มาล่วงม่วงแล้วนะจ๊ะ skill ใหม่หมึกกัดกร่อนนะครับ อัพได้ถึงไหนถ้ามันดีก็จะอัพต่อครับดูที่ครับไปได้อีกไกลเลยนะครับเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆว่าอย่าอัพเลยแล้วกัน นี่เนี่ยของก็มีอยู่แล้วจะรออะไร เดี๋ยวไปติดตรงนู้นครับก็อัพไปหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ดูท่าทางแล้วมันก็เหมือนว่ามันจะเก่งนะครับก็ไม่รู้เก่งจริงไม่จริงเฮ้ยเล่นนะครับนี่อัพไปถึงม่วงสามนะครับ เอาละครับผมตอนนี้สวมใส่ไปก่อนแล้วกันนะ อาจจะได้เก่งๆครับอ่ามาครับปลาหมึกจึ๊กกระดือยนะครับเอาละครับตอนนี้พลังลบ สี่พันยี่สิบแปด ครับ ดู skill ครับดู skill นะครับปืนใหญ่น้ำ ผมไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับหมึกกัดกร่อนครับผมมันคืออะไรวะนะในการโจมตีของเตงฮองแทรกซึมผ่านหมึกดำนะครับทะลุ P Armor ทะลุ P Armor สี่สิบเอ็ด จุด เหรอ ก็ ก็เหมือนกับตีทะลุเกาะนะโอ้โหตีทะลุเกาะแรงว่ะนะเพิ่มทีเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ คือการโจมตีทุกอย่างทะลุเกาะสี่สิบเอ็ดจุดนะครับนี่คือเริ่มต้นเลยนะครับยังไม่ได้อัพมะเขืออะไรเลยนะครับเอาดูปลาหมึกครับปลาหมึกความเร็วสูงนะครับยิงปลาหมึกความเร็วสูงออกไปหนึ่งไม้ ทะลุอะไรวะเนี่ยหนึ่งไม้ทะลุอ๋อ คือมึงมึงเป็นปลาหมึกไม้เหรอวะไอ้เหี้ยทะลุศัตรูทุกคนพร้อมสร้างความเสียหายพีแขกเออเพิ่มความเสียหายอีกสามร้อยกว่าจุด ก็โจมตีโดนทุกคนประมาณนี้นะมั้งก็เหมือนกับใครวะเตียวเลี้ยวอ่ะเออแต่ว่าเป็น damage ตรงเลยนะครับไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาหมึกย่างครับเออมึงเป็นอาหารมึงน่ากินเหลือเกินวะผมแพ้ปลาหมึกนะครับกินแล้วขี้แตก <laughs> ปล่อยปลาหมึกย่างออกไปหนึ่งไม้นะครับอืมอันนั้นก็มึงหนึ่งไม้นี่ก็หนึ่งไม้นะฮะทะลุศัตรูแนวหน้าโจมตีศัตรูแนวหลังฮะทะลุศัตรูแนวหน้าโจมตีทับศัตรูแนวหลังสร้างความเสียหายเพียกแท็กให้กับศัตรูที่โดน แล้วมันจะมาเพิ่มเวททำมะกรูดอะไรวะเนี่ยเออมันไม่น่าเพิ่มอินว่ะมันน่าไปเพิ่มที่เอ่อ strength มากกว่า ทับศัตรูแนวหลังสร้างความเสียหายเพียงแท็กศัตรูที่โดนพร้อมทำให้มึนเออทำให้มึนด้วยเพิ่มความเสียหาย สิบเอ็ดจุดสอง จุด stun เพิ่มขึ้นตามเลเวลของ skill ศัตรูศัตรูมีเลเวลหนึ่งและต่ำกว่าจะโดนฮิตแน่นอนอันนี้มีผลกับเลเวลด้วยนะจ๊ะเออไม่รู้มึนทุกตัวเปล่านะครับมึนทุกตัวก็ดีเดเออเอาปืนใหญ่น้ำครับ ulti ครับว่าไง เตงฮองใช้คลื่นน้ำโจมตีเป้าหมายสำคัญทับศัตรูแนวหลังสร้างความเสียหาย P Attack ในขอบเขตสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุด ไม่รู้แรงไหมวะ อ่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวอัพดูแล้วกันครับอันนี้เพิ่มเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง อ๋อเพิ่มทีละ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ครับสี่สิบกว่า ยี่สิบก็ร้อยเวลก็ สองพัน กว่านะก็ถือว่าเพิ่มพอสมควรนะครับแต่ไม่รู้ว่าโดยปกติแล้วมันแรงแค่ไหนแต่ดูจากสถานะเธอเหมือนเธอจะตีแรงนะครับอันนี้เพิ่ม สิบเอ็ดจุดสอง ครับสตัน ปึ๊บ สิบเอ็ดจุดสอง หมดเลยครับ อืมก็เพิ่มอีกถ้าถึงเวลร้อยก็ เอ่อ หนึ่งพัน กว่าเนาะ นะครับแล้วก็ทำให้มึงก็คงเป็นท่าที่ไม่แรงแต่โดนทุกตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับปลาหมึกความเร็วสูงครับ ปึ๊บสิบหกโอ้เพิ่มทีละสิบหกเลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมึกกัดกร่อนอันนี้ ทะลุ armor อยากรู้อันนี้ครับ เพิ่มทีละหนึ่งจุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบรกแป๊บ อ่ะมาอัดต่อ สาม สอง หนึ่ง เริ่มอัด ก็เพิ่มทีละหนึ่งจุดใช่ไหมอันนี้มัน มันห้าสิบมันหกสิบใช่ป่ะหกสิบก็จะกลายเป็นร้อยกว่าจุดอ๋อทะลุ armor ร้อยกว่าจุดเหรอโอ้ยเฮ้ย เยอะว่ะเยอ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 ะ ก็คือเพิ่มทุกอันเลยนะครับทุกท่าของเธอทะลุ armor มีหน้าอะไรถึง damage แรงนะครับอาจจะตีไม่แรงแต่มันทะลุเกราะได้ครับโดยที่ไม่ต้องมีลดเกราะแล้วถ้าเจอลดเกราะไปอีกมันจะตีแรงขนาดไหนวะ เฮ้ยแม่งน่าสนุกว่ะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมอัพ skill ไหนดี อืม ไม่รู้ดิอัพสอง skill แรกแล้วกัน หมดตัวกันเลย เออโอเคครับผมตอนนี้ปืนใหญ่นะเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ปลาหมึกย่างเป็นเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยแปดสิบจุดนะครับเลเวลยี่สิบห้าก็ยังดูยากอยู่ดีนะครับ ก็เอาไม่รู้อะครับเดี๋ยวลงดันดีกว่าครับต้องลงที่มีศัตรูหลายๆตัวด้วยเด้เนาะฮะเออ ดันไหนดีนะ แนวหลังนะครับเพราะฉะนั้นแนวหน้าเราก็ต้องต้องดำรงคงไว้นะครับ ได้ทั้งมวลนะครับนี่เอานั้นนี้แล้วกันครับนี่ไปเลยครับเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เอาออกเอาออกเอาออก ขอแนวหน้าเป็นแบบ กะโหลกกะโหลกกันครับเอาแนวหน้าตัวกะโหลกกะโหลกที่ผมไม่ได้อัพลงไปเลยนะครับเฮ้ยผมจะบอกว่าน้องแมวนี่แม่งเก่งนะเว้ยแต่ผมยังไม่ได้อัพนะครับ เก่งนะครับเก่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับเป็นเล่นไปเอานี่แล้วกันครับนี่เข้าทูนะครับกำลังพยายามอัพอยู่เหมือนกันครับแต่ยังไม่ได้อัพแบบเต็มที่นะครับแถวหลังเลยครับไหนปลาหมึกชั้นนี่ขึ้นมาตรงนี้เลยครับ
あいつら試してみよう。愚か者ども、
เต็งฮองครับนี่บวก
お仕置きが時間よ。
เฮ้ยเก่งกว่าเขาทูอีกกูอัพเยอะกว่าอีกแล้ววะเนี่ย <laughs> ฮะโอเคครับเอาพยาบาลใส่ไปครับ
怪我に苦しむ
แล้วก็ขอเป็นตัว
それが私の妹。
ฮิวฮิวหน่อยดีไหมอ่านี่เลยแถวหลังนะครับ นี่แต่พยาบาลนี่ก็โกงแล้วนะ
神の救いを承りなさい。
อ่าฮิวฮิวไปแล้วกันนะครับเอาประมาณนี้อ่าโอเคเดี๋ยวดูนะครับว่ามันตีได้แบบไหนฮะ อ้าวไปดูกันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมีท่าตีทะลุเกาะนะเดี๋ยวดูว่าตีแรงเท่าไหร่ โอ้ยสามพันเลยเหรอ บ้าแล้ว เฮ้ยอ๋อมันสกีกระโดดข้ามเหรอเฮ้ยตลกดีว่ะ นี่ปลาหมึกไม้ตะกี้ลดเท่าไหร่วะไม่ทันได้ดูนี่กระโดดข้ามปึ๊บสี่พันกว่านะครับเป็นเล่นนะครับเฮ้ยตีแรงเหมือนกันนะ สี่พันกว่านะยังไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวดู ulti เดี๋ยวดู ulti เพิ่งโยนปลาหมึกข้ามหัวหา อ๋อถ้าทำให้มึน
愚か者は
ulti คือ ไหนอะ เฮ้ย คืออะไร กูดูไม่ทัน อ๋อนี่คือท่าที่ ที่เหวี่ยงปลาหมึกไปแบบ อ่าฮะ โอเคตีทะลุเกาะแรงอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู ulti ใหม่มัน ulti มันทำอะไรวะ มี damage ขึ้นไหมเนี่ย ulti เนี่ย
愚か者は聞いてもらう。
เฮ้ยไม่มี ulti ขึ้น อะไรกันเดี๋ยวผมออกก่อนครับ ก็ดูท่าทางจะตีแรงอยู่นะครับเดี๋ยวเราดูเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอืม <laughs> คืองงครับคืองงขออ่าน ulti อีกทีครับ ulti ทำไมไม่มีเฮียอะไรขึ้นเลยละมึงเอ่ม มันขึ้นกับเลเวลเหรอวะ ปืนใหญ่น้ำใช้คลื่นน้ำโจมตีเป้าหมาย สำคัญทับศัตรูแนวหลังสร้างความเสียอ๋อมันอยู่แนวหลังผมเสือกกด ulti เร็วไปเอาใหม่แล้วกันเนี้ยนะ ปัดโท แม่เซ็งเลย อ่าด่านเดิมด่านเดิม จุ๋ย ตีให้ดูขอตีให้ดู เราก็เลยไม่รู้เลยว่าตัวหลังมันโดน ulti เท่าไหร่นะครับ ulti ก็ยังไม่ค่อยได้อัพด้วย เนี่ยโดนโยนไปข้างหลังใช่ป่ะเออสี่พันกว่านะครับเดี๋ยวผมหลบตรงนี้หน่อย แล้วมีท่าตีทะลุด้วยครับ นี่โยนไปข้างหลังครับเนี่ยสี่พันเก้าร้อยนะครับก็ถือว่าแรงนะครับเอาไว้ป่วนแนวหลังแบบสุดๆครับอันนี้คือท่าที่ตีทะลุนะครับ อ่าเดี๋ยว ulti เดี๋ยวคราวนี้ผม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 ขอเวลานิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ulti ครับ รอให้มันเดินมาให้ครบก่อน อ่ะ
量は大
ใช้แล้วครับ ulti ปึ้งอ๋อสี่พันเจ็ดก็ไม่ได้แรงครับเพราะอาจจะยังไม่ได้อัพด้วยนะครับถ้าตีธรรมดาแม่งแรงกว่าอุ้ยนี่โดนหมดแล้วครับเนี่ย สามพันสี่พันเป็นเล่นไปนะครับ ถ้าทางจะเก่งอยู่ครับเนี่ยครับ damage แรงมากเลยนะครับ นะ เออหือแม่งยิงเหมือนเอียนเลยแต่ทะลุแนวหลังถ้าไปคู่กับเอียนนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะมึงเอ้ย สนุกเลยดิครับพวกแนวหลังครับผมเอาล่ะใครยังไม่ได้นะครับก็ เล่นตามคลิปก่อนผมแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะอัพคลิปให้ดูนะครับคงเป็นวันอาทิตย์ตอนมืดๆนี่แหละนะครับใครยังไม่ได้ก็หามาใช้ได้นะจ๊ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงพอเห็นอะไรไปบ้างนะครับก็เอาไว้ตัดสินใจก็แล้วกันเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.